ลุยถึงสะพาน ที่เขาเรียกว่าปลาฉุกชุมทั้งปลาทั้งปูทั้งอ้อยครับทีนี้ห้ากันได้ง่ายๆครับลุยมาถึงทีเลยแล้วก็กินสดๆได้เลยกันก็ท้ายเห็นเลยครับ อืม แม่ครับวันนี้ ได้ได้บ้างครับ กุ้งกุ้งกุ้งวะอืม กุ้งข้าวเลยครับได้กี่ตัวเลยเลยเลยอ่ากินไหนหายเลยครับอืม เนี่ยที่ หมูจะบกครับตรงปลังตรงปลังครับที่ชนนครศรีธรรมราชเลยได้กี่ตัว เอาเอาเอาขึ้นมาเลยที่ อืมได้มากไหม เอาเอาเอามือเซียนครับ อืมอืม
หลายตัวแต่บัตรกองบน
อ๋อไปบัตรข้างบนจังหวะ
บัตรใส่คุก
อ๋อบัตรใส่คุมเลย เอาแทนบัตรบัตรบัตรจังหวะเลยที่มีไหม เลยที่เลยที่มีไหม
หรือสบายสบายนี่เรานี่
อืมอืม ได้กี่ตัวเลยที่ เอา ฮะ
เพกุ้งเพ
กุ้งเพวะ
กุ้งเพกุ้งเพ
นั่นนั่น
กุ้งสด
สดดิ้งดิ้งมาเลย
นี่เลย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมได้ได้ครับนี่ที่จุดบ้านเราครับกล้องรถรถปันเนี้ยตั้งมาได้เลย ได้ได้กี่ตัวทีกี่ตัวกี่ตัวไม่ใช่เท้าแต่กุ้งอ้อยปูปลาได้เพียแถวเนี้ย แบบว่ากันหนุกกุ้งกับไหนกุ้งครับ
ลูกกุ้งพี่
ได้ลูกกุ้งอยู่ปลาตะติดติดเพีย
อย่างนี้ลูกกุ้งสดๆนะกินสดๆเลย
อ่าสดๆกันเลยครับเดี๋ยวทำอะไรนะก็ทำอะไรก็อยากกุ้งอะไรกุ้งกุ้งปลากุ้งปลา กุ้งเต้นวะได้ทำกุ้งเต้นเลยเน้นวะ
กุ้งเต้น
นี่ เนี่ยหลายตัวเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเออนี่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 สดสดดิ้งดิ้งมาเลยเด้อ
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นแหละนะเออขอทิ้งได้หลายตัวเออนี่นั่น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 เออเออเออ
นี่อย่างน้อยนะนี่อย่างน้อย
อืม นี่นั่นนั่นเออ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 ได้ตา เออ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนี่อ่ากินในไอ้นี่ต่อตีเดียวนี่กันนี่กินนั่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 นเห็นไหมเออสดดิ้งดิ้งกัน ทำน้ำจิ้มสดสดเลยเออ กินสดสดห่านกินนี่แหละเอาเอาเอา
กินกินได้เลย
เออ อ่ารสชาติแบบเดิมมั้ง
หวาน
หวาน
มัน
มัน
กรอบ
กรอบกว่ารักด้วยล่ะ
กินหนักเปลือเลย
เออกินหนักงูหมายความว่าจะกินจริงเนี่ยครับ
แต่ต้องเอาหัวเอาอ๋อนะ
เอาว่าออก
ไม่ผมผมกินแต่หัว
เนี่ยไอ้เรื่องนี้นี่ชีวิตคนวิธีวิธีของคนบ้านนอกบ้านนอกครับที่ชนชอบพอบ้านนอกเลยครับเห็นไหมชัดเจนครับ ไม่ลองไม่รู้แล้วก็ถอดให้ทดๆเลยนี่ นี่มาไทยทำเควสด้วยเจ้าพอเลยมาเต้นจริงเลยทดดิกๆเลยถอดทั้งก็ทำน้ำจิ้มตรงนี้เลยครับนั่นนั่นอย่างเต้นอยู่เลยเห็นไหมครับนี่ค่ะเต้นเต้นตามมาน้ำจิ้มเลยเห็นนะ นี่ที่จุดบ้านเราที่จุดบ้านเราครับชัดเจน เพื่อนว่าบอกเลยเด้อต้องหัดว่าต้องหัดกินถ้ามาแล้วไม่กินไม่ตึงว่าต้องเลยแล้วเลยครับเราตำเรือคนใต้ทำนี่เดี๋ยวไม่เชื่อแล้วกันนั้นก็ลองเลยว่าร้อยไม่ร้อยกัน
เอา เออ
อื
ไอ้ยา
ม โอ้แต่เขาแรงจริงนะ
สุดยอด
สุดยอด จัดเจนพี่เด่นบุญเลย